สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มารีวิวหมากแตงซาอุ หรือว่าหมากแตงแคนตาลูปให้พี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันอีกเด้อจ้าพี่น้อง กำลังเป็นหมากตองป้องแตงแปง ก็เป็นดกอยู่ได้อพี่น้องเอ้ย ก็บ่อยากใกล้เพิ่นหลายเนาะ ย้านเพิ่นซีด <laughs> ก็คือสิบ่ซีดเพราะว่าเราอั่นคัดกรองแล้วก็บำรุงมาอย่างดี สวยงามหลายพี่น้อง เป็นหมากแล้วเออ ตัวใดงาแหนงมันอันนี้นะข้อยก็ตัดกันนี่อ้าวพี่น้อง มันคืออยากแบบว่าเป็นฉีดบ่ อย่าว่าได้มันสิเน่า ข้อยสิบ่ใกล้มันแล้ว ตัวนั้นก็เป็นแตงกวาก็กำลังหมากจอหลายเติบ ตัวนี้ก็แคนตาลูปตัวส่วนตัวนี้ก็กำลังเริ่มขึ้นพี่น้อง กำลังเริ่มเท้าเท้าเครือเท้าใหญ่แล้ว มาผากพี่ผากน้องตอนเช้าของวันจันทร์ ปาโต ตัวนี้เป็นแตงกวาเด้อพี่น้อง เขาเจ้าว่าอั่นตัดใบลิใบออกแล้วมันสิหมากดกหมากหลายแล้วข้อยก็เลยตัดออกลองเบิ่ง เราก็มาลองเบิ่งเด้ ว่ามันสิได้ผลบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ คันว่ามันบ่ได้ผลข้อยก็สิปะไว้คือ คือผ่านมาเนาะ ใบมันข้อยบ่ตัดบ่ถิ้มเด้อ มันก็ได้เก็บแล้วก็เป็นหมากตลอดพี่น้อง อันนี้มันคือเป็นแบบนี้บ่แม่นมันสิเน่าบ่ อย่าได้จ้า สวยงามให้แน่ มาผากพี่ผากน้องเนาะ <coughs> ชุดนี้ปลูกอยู่สาม สามแถว สามแถวแต่คนละแถวคนละรุ่น เพราะว่าเพิ่นให้ปลูกพอได้เก็บ ได้เทื่อละเล็กละน้อยเนาะ บ่แบบว่าบ่ได้ต้องการเทื่อหลาย เราเก็บเทื่อละสามหมากสี่หมากคันคือแบบนี้ก็ดี อันนี้ก็มาผากพี่ผากน้องนะพี่น้องตอนเช้าของวันจันทร์ กำลังเริ่ม <coughs> กำลังเริ่มจ่อหมาก อีกหนึ่งอาทิตย์ก็สิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนำกันอีกเนาะ นี่ก็สิเริ่มจ่อ กระดกอยู่เนาะ เพิ่นสิจับหรือว่าแนวใดก็ <coughs> ท่าเบิ่งท่าลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง วันนาลีก็คลิปนี้ก็สิมาฝากพี่ฝากน้องเท่านี้ซะก่อนเนาะ อีกหนึ่งอาทิตย์ก็สิมารีวิวให้เบิ่งอีกว่าหมากแตงเรามันสิผ่านไปโดยดีหรือว่าจั่งใด <laughs> ตามเบิ่งกกเบิ่งอันนี้ก็ถือว่าสวยงามแล้ว